สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กันกับเกม Mafia Mayhem หรือว่าเกมหายนะของมาเฟียนี่เอง เป็นยังไงล่ะ ชื่อไทยโหดมาก เอาแนะนำกันไม่เท่าไหร่เข้า 15 free spin เลยนะคะ scatter ตกลงมาไวมากๆเลยเห็นไหม ปั่นไปแค่ 2 ปั่นเท่านั้นเอง วันนี้เขาก็พกทุนมา 1,000 บาทมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไหร่ โชะ300คูณ2คูณ3ไป นี่ ตัวเชื่อมโอ้โหแต่ไม่มีอะไรให้เชื่อมเลยน่าเสียดายมาก เฮ้ย มีคูณใหญ่มาด้วย36แตก big win ไปจ้า 1,710 บาท เงินรางวัล mega win แตกมาแล้วโห เนี่ย แป๊บแป๊บเห็นไหมได้กำไรมาเกือบ3เท่าแล้ว ตอนนี้ยังเหลืออีก8 free spin นะทุกคนโอ้โหบอกแล้วนะคะจำชื่อไว้ได้เลย88 Alpha ค่ายนี้เขาแจกดีและแตกดีมากๆเลยโอ้โห scatter ลงมา2ถ้าลงมาอีกตัวหนึ่งนะเราได้เพิ่ม free spin เข้าไปอีก7ครั้ง เงินแตกมาจ้า เปลี่ยนเป็นตัวเชื่อมอีกเชื่อม K ไปสิมีอะไรอีกไหมมีจ้า จบไหมเอ่ยยังไม่จบไงล่ะ135นี่ ไม่มีคูณใหญ่นะคะแต่คูณเล็กรวมกันก็เยอะแล้วจ้า big win แตกมาเท่าไหร่รอบนี้ 1,755 แล้ว mega win แตกจ้ะ 4,700 แล้วนะทุกคนบอกเลย ง่ายไหมง่ายมากๆเลยเกมที่ทำกำไรได้แค่ปลายนิ้วไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ถ้าสมมติว่ามีเงินแล้วไม่ได้ทำอะไรนะเป็นเงินที่วางไว้เฉยๆไม่รู้จะเอาไปต่อยอดอะไรดีลองมาดูได้เล่นเกมมันๆแล้วทำกำไรกัน ครั้งสุดท้ายไม่มีแล้วนะคะ15 free spin ได้มาทั้งหมด 3,892 บาทขอรับรางวัลแล้วไปถอนเลยแล้วกันเนาะโอ้นี่ถือว่าได้กำไรเกินคาดมาก เอายังไม่จบอีกเหรอ พอแล้ว โอเคขอตัวไปถอนกันเลยนะคะกำไร4เท่าสำหรับใครที่อยากทำกำไรมันมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้บ้าง add ไลน์ไปสมัครได้เลยที่ @88alpha นะคะ